สวัสดีครับ ผมนาย Jiruntanin Poolsawat อยู่ชั้นม ห้าทับสามเลขที่หนึ่งกครับ วันนี้ผมจะมานำเสนออัตราการเกิดปฏิกิริยาเรื่องการเจิงการจางของสีเสื้อเมื่อโดนแสงแดดครับ ปรากฏการณ์ที่พบได้ทั่วไป การจางของสีเสื้อเมื่อสัมผัสกับแสงแดดเป็นเวลานาน เป็นปรากฏการณ์ที่เป็นพบได้บ่อยในชีวิตประจำวัน ทำให้สีเสื้อที่สดใสกลายเป็นสีซีดจาง สาเหตุหลักจากรังสี ยู วี สาเหตุหลักมาจากปฏิกิริยาเคมีที่เรียกว่า การเสื่อมสภาพจากแสง โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากแสงรังสีอัลตราไวโอเลตในแสงแดดครับ กลไกทางเคมีคือ กระบวนการนี้เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างโมเลกุลของสีย้อม ทำให้สูญเสียความสามารถในการดูดซับแสงในช่วงความยาวคลื่นที่มองเห็นได้ ความสำคัญของการศึกษาเรื่องนี้คือ การเข้าใจกลไกทางเคมีนี้ มีความสำคัญต่อการพัฒนาสีย้อมที่ทนทานต่อแสงแดดและวิธีป้องกันการจางของสีเสื้อผ้าครับ รังสีอัลตราไวโอเลตและผลกระทบ รังสีอัลตราไวโอเลตในแสงแดด แสงแดดประกอบด้วยรังสีหลายชนิด โดยรังสีอัลตราไวโอเลตเป็นรังสีที่มีพลังงานสูงและเป็นสาเหตุหลักของการจางของสีเสื้อผ้า ผลกระทบต่อโมเลกุลของสีย้อมคือ รังสี ยู วี มีพลังงานเพียงพอที่จะทำลายพันธะในโมเลกุลของสีย้อม โดยเฉพาะพันธะคู่ที่ส่วนใหญ่ที่ส่วนสำคัญในที่เป็นส่วนสำคัญในการดูดซับแสงที่มองเห็นได้ครับ ปัจจัยด้านเวลาและความเข้มข้นของแสง ระยะเวลาและความเข้มของการสัมผัสสีรังสี ยู วี มีผลตรงมีผลโดยตรงต่ออัตราการจางสี ยิ่งสัมผัสนานและเข้มข้นสีก็จะยิ่งจางเร็วขึ้นครับ กลไกทางเคมีของการเสื่อมสภาพจากแสง การเสื่อมสภาพจากแสง กระบวนการทางเคมีที่เกิดขึ้นเมื่อโมเลกุลของสีดูดซับพลังงานจากแสง โดยเฉพาะจากรังสี ยู วี ทำให้โครงสร้างทางเคมีเปลี่ยนไปครับ กลไกคือ หนึ่ง การดูดซับพลังงาน โมเลกุลของสีมัดย้อมถูกดูดซับพลังงานจากรังสี ยู วี ทำให้อิเล็กตรอนถูกกระตุ้น สอง การแตกตัวของพันธะโคเวเลนต์ พลังงานที่ดูดซับทำให้พันธะเคมีในโมเลกุลแตกตัว สาม การเกิดอนุมูลอิสระ เกิดอนุมูลอิสระที่ไม่เสถียรและว่องไวต่อการทำปฏิกิริยาครับ สี่ ปฏิกิริยาออกซิเดชัน ออกซิเจนในอากาศทำปฏิกิริยากับอนุมูลอิสระเร่งการเสื่อมสภาพ ห้า การเปลี่ยนแปลงโมเลกุล การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของโมเลกุลครับ คือโครงสร้างของโมเลกุลสีย้อมเปลี่ยนแปลงไป ผลลัพธ์ที่มองเห็นได้คือ การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างโมเลกุลทำให้สีย้อมสูญเสียความสามารถในการดูดซับแสงในช่วงเวลาในช่วงความยาวคลื่นเดิม ส่งผลให้เราเห็นสีซีดจางลงครับ โครโมฟอร์และการดูดซับแสง โครโมฟอร์คืออะไร โครโมฟอร์คือส่วนของโมเลกุลที่ทำหน้าที่ดูดซับแสงในช่วงความยาวคลื่นที่มองเห็นได้ ทำให้เรามองเห็นสีของวัตถุนั้นๆ โครงสร้างทั่วไปของโครโมฟอร์คือ มักประกอบด้วยพันธะคู่หลายตำแหน่ง มีวงแหวนอะโรมาติก มีหมู่ฟังก์ชันที่มีอิเล็กตรอนอิสระ เช่น โอ เอช และ เอ็น เอช สอง ครับ กลไกการดูดซับแสง เมื่อแสงตกกระทบโครโมฟอร์ อิเล็กตรอนในพันธะคู่จะถูกกระตุ้นให้มีพลังงานสูงขึ้น ทำให้ดูดซับแสงในช่วงความยาวคลื่นเฉพาะ และสะท้อนแสงในช่วงความยาวคลื่นอื่นครับ การเปลี่ยนแปลงเมื่อโดนแสง ยู วี เมื่อโครโมฟอร์ถูกทำลายโดยรังสี ยู วี จะสูญเสียความสามารถในการดูดซับแสงที่มองเห็นได้ ทำให้สีของเสื้อผ้าจางลงครับ การเสื่อมสภาพของสีตามเวลา อัตราการจางของสี การจางของสีเมื่อสัมผัสกับแสงแดดเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตามเวลา โดยความเข้มข้นของสีจะลดลงเรื่อยๆ เมื่อระยะเวลาสัมผัสกับแสงนั้นนานขึ้น ความแตกต่างระหว่างสี สีแต่ละชนิดมีอัตราการจางที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับโครงสร้างทางเคมีของโมเลกุลสีย้อม โดยสีเหลืองจะจางเร็วที่สุดตามด้วยสีแดง และสีน้ำเงินจะทนมักจะทนทานมากที่สุดครับ ปัจจัยในการเร่งของสีคือ นอกจากระยะเวลาแล้ว ความเข้มข้นของแสงแดด อุณหภูมิ ความและความชื้นในอากาศก็เป็นปัจจัยสำคัญที่เร่งในการจางของสีเสื้อผ้า โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีแสงแดดจัดและอากาศร้อนชื้นครับ ปัจจัยที่มีผลต่อการจางของสี หนึ่ง ความเข้มข้นและระยะเวลาในการสัมผัสแสง ยิ่งแสงแดดมีความเข้มข้นสูงและสัมผัสเป็นเวลานาน สีก็จะยิ่งจางเร็วขึ้น โดยเฉพาะในช่วงรังสี ในเวลาที่รังสีมีในในเวลาที่รังสี ยู วี มีความเข้มข้นสูงสุดครับ สอง ชนิดของสีย้อม สีย้อมแต่ละชนิดมีความทนต่อแสงแดดไม่เท่ากัน สีย้อมธรรมดา มักจะไวต่อการเสื่อมสภาพจากแสงแดดมากกว่าสีย้อมสังเคราะห์ครับ สาม ออกซิเจนและความชื้น ออกซิเจนในอากาศสามารถทำปฏิกิริยาออกซิเดชันกับสีย้อมที่ถูกกระตุ้นด้วยแสง ทำให้เกิดการจางของสีได้ไวขึ้นครับ สี่ อุณหภูมิและชนิดของเส้นใยผ้า อุณหภูมิที่สูงจะเร่งปฏิกิริยาเคมี และเส้นใยผ้าแต่ละชนิดมีปฏิกิริยากับแสงแดดต่างกัน ส่งผลต่ออัตราการจางของสีครับ วิธีการป้องกันการจางของสีเสื้อผ้าคือ หนึ่ง ตากผ้าในที่ร่ม ตากผ้าในที่ร่ม หรือในร่มเงา หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับแสงแดดโดยตรง โดยเฉพาะช่วงเวลาที่แสงแดดจัดคือประมาณ สิบโมงถึง สิบหกนาฬิกาครับ สอง การกลับด้านเสื้อผ้า ตากเสื้อผ้าโดยกลับด้านในออกมาเพื่อป้องกันด้านนอกที่มีสีสันสดใสจากการสัมผัสแสงโดยตรงครับ สาม ใช้น้ำยาซักผ้าที่มีสารป้องกัน ยู วี เลือกน้ำยาซักผ้าที่มีส่วนผสมของสารที่ป้องกัน ยู วี หรือสารยึดติดสีครับ ที่ช่วยรักษาความคงทนของสีได้ สี่ ซักด้วยน้ำเย็น ซักเสื้อผ้าด้วยน้ำเย็นแทนน้ำร้อน เนื่องจากอุณหภูมิสูงจะเร่งปฏิกิริยาเสื่อมสภาพของสีย้อมได้ สรุปก็คือ การจางของสีเสื้อผ้าเมื่อโดนแสงแดดเป็นผลมาจากปฏิกิริยาทางเคมีที่เรียกว่าการเสื่อมสภาพจากแสง โดยมีรังสี ยู วี เป็นตัวกระตุ้นหลัก รังสี ยู วี ทำหน้าที่ทำให้เกิดการแตกตัวของพันธะโคเวเลนต์ในโครงสร้างของโครโมฟอร์ ซึ่งเป็นส่วนที่ทำให้เกิดสีโมเลกุลในสีย้อมครับ สีแต่ละชนิดมีอัตราในการจางที่แตกต่างกัน โดยสีเหลืองมักจะจางเร็วที่สุด ตามด้วยสีแดง และสีน้ำเงินจะทนทานมากที่สุด การป้องกันการจางของสีเสื้อผ้าทำได้โดยหลีกเลี่ยงการสัมผัสจากแสงแดดโดยตรง ตากผ้าในที่ร่ม และใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีการป้องกัน ยู วี ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ